สวัสดีค่ะนักเรียน เรายังคงอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ฟังก์ชัน exponential และ logarithm นะคะสำหรับหัวข้อที่ครูจะสอนนักเรียนในวันนี้นะคะ ครูจะพูดถึงเรื่องสมการ exponential ค่ะ สมการ exponential นะคะก็คือสมการที่มีตัวแปรนะคะเป็นเลขชี้กำลังนะคะ โดยที่สมการ exponential เนี่ยในการหาคำตอบของเขาเนี่ยนะคะ เราอาจจะใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังเพียงอย่างเดียวในการหาคำตอบก็ได้ หรือโจทย์บางประเภทนะคะ การใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังนั้นยังไม่เพียงพอ เราต้องอาศัยลอการิทึมช่วยในการหาคำตอบค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะยกตัวอย่างทั้งโจทย์นะคะ ที่ใช้เลขยกกำลังในการหาคำตอบเพียงอย่างเดียวนะคะ และโจทย์ประเภทที่ต้องใช้ความรู้ทั้งเรื่องเลขยกกำลัง และความรู้เรื่องลอการิทึมในการหาคำตอบค่ะ เราไปดูตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบห้า โจทย์บอกว่า จงแก้สมการ สาม ยกกำลัง x บวกสอง เท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ เราใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังก็เพียงพอนะคะ เราจะได้ว่า สาม ยกกำลัง x บวกสอง มีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม ซึ่ง สองร้อยสี่สิบสาม เนี่ยนะคะ คือ สาม ยกกำลังห้า จากคลิปแรกของครูนะคะ นักเรียนจะทราบว่าฟังก์ชัน exponential เป็นฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่ง ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราจัดรูปนะคะของเลขยกกำลังให้อยู่ในรูปของฐานที่เท่ากัน เราจะสามารถสรุปได้เลยค่ะว่าเลขชี้กำลังจะเท่ากัน นั่นคือ x บวกสอง มีค่าเท่ากับ ห้า ดังนั้น x นะคะจะมีค่าเท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะ x ตอบ สาม จะทำให้สมการของข้อนี้เป็นจริงค่ะไปดูตัวอย่างที่ ยี่สิบหก กันนะคะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบหก นะคะ นักเรียนจะพบว่าฝั่งซ้ายมือนะคะ คือ สี่ ยกกำลัง x บวกหนึ่ง ฝั่งขวามือคือ แปด ยกกำลังสอง สี่ และ แปด นะคะ สามารถทำให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังฐานเดียวกัน ซึ่งก็คือ สอง ได้นะคะ เราจะได้เป็น สอง ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลัง สอง x บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง กำลังสาม ทั้งหมดกำลังสองสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ยกกำลังซ้อนนำเลขชี้กำลังคูณกันจะได้เป็น สอง กำลัง สี่ x บวกสอง มีค่าเท่ากับ สอง กำลังหก เมื่อเราจัดฐานของเลขยกกำลังเท่ากันแล้วนะคะ เราจะได้ว่าเลขชี้กำลังซึ่งก็คือ สี่ x บวกสอง มีค่าเท่ากับ หก นะคะ นั่นหมายความว่า สี่ x จะมีค่าเท่ากับ สี่ ดังนั้น x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ข้อ สองจุดแปด นะคะ นักเรียนโจทย์ให้มาว่า ห้า ยกกำลัง x บวกหนึ่ง บวก ห้า ยกกำลัง x บวกสอง บวก ห้า กำลัง x ลบหนึ่ง เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ พจน์ที่หนึ่งนะคะ ห้า ยกกำลัง x บวกหนึ่ง นะคะ ครูสามารถเปลี่ยนเป็น ห้า คูณกับ ห้า กำลัง x นะคะ พจน์ที่สอง เปลี่ยนรูปเป็น ห้า กำลังสอง คูณ ห้า กำลัง x พจน์ที่สาม เปลี่ยนรูปเป็น ห้า กำลัง ลบหนึ่งใช่ไหมคะ คูณกับ ห้ากำลัง x นะคะ มีค่าเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า พจน์แรกนะคะ รูปยังคงเดิมคือ ห้าคูณห้ากำลัง x พจน์ที่สองคือ ยี่สิบห้าคูณห้ากำลัง x พจน์ที่สามนะคะ เป็น หนึ่งส่วนห้า คูณกับ ห้ากำลัง x นักเรียนจะเห็นว่าทั้งสามพจน์นะคะ มีตัวร่วมคือ ห้ากำลัง x นะคะ ดึง ห้ากำลัง x ออกมานะคะ ข้างในจะเป็น ห้าบวกยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ บวกเศษ หนึ่งส่วนห้า เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ในวงเล็บจะได้เป็น ยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก หนึ่ง นะคะ แล้วก็หารด้วย ห้า จะได้เป็น ห้ากำลัง x คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หาร ห้า นะคะ นั่นคือ ห้า ยกกำลัง x มีค่าเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ ห้า หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ กำลัง x นะคะ จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือ ห้ากำลังสามนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ x จึงมีค่าเท่ากับ สาม ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูโจทย์ประเภทที่จะต้องใช้ความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบและการจัดรูปนะคะ ซึ่งจะเพิ่มระดับความยากขึ้นนิดหน่อยนะคะ ไปดูกันค่ะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบแปด นะคะ จงหาค่า x ข้อที่หนึ่ง สอง ยกกำลัง สอง x บวก สอง ลบด้วย เก้า คูณ สอง ยกกำลัง x บวก สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เราจะเปลี่ยนรูปพจน์แรกนะคะ ให้เป็น สอง ยกกำลัง สอง คูณกับ สอง ยกกำลัง สอง x นะคะ ลบด้วย เก้า คูณ สอง ยกกำลัง x บวก สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ทีนี้นักเรียนลองสังเกตพจน์นี้นะคะ สอง ยกกำลัง สอง x เนี่ยนะคะ เราสามารถเปลี่ยนรูปได้อีกให้กลายเป็น สอง ยกกำลัง x ทั้งหมดกำลังสอง ใช่ไหมคะ โดยสมบัติของเลขยกกำลัง ถ้าเราเจอการยกกำลังซ้อนนะคะ เราจะนำเลขชี้กำลังคูณเข้าไปนะคะ กลายเป็น สอง x ซึ่งก็จะเหมือนเดิมนะคะ สอง ยกกำลังสอง ตรงนี้มีค่าเท่ากับ สี่ นะคะ ลบด้วย เก้า คูณ สอง กำลัง x บวก สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นักเรียนลองสังเกตนะคะว่ามี สอง ยกกำลัง x นะคะ อยู่ สอง ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ดังนั้นเพื่อให้ง่ายต่อการมองโจทย์ ครูจะกำหนดให้ สอง ยกกำลัง x มีค่าเท่ากับ a ดังนั้นเราจะได้สมการของเราคือ สี่ คูณกับ a กำลังสอง ลบ เก้า คูณกับ a บวก สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ สมการจะกลายเป็นสมการกำลังสองนะคะ ซึ่งเราจะสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น สี่ เอ ลบ หนึ่ง คูณกับ a ลบสอง นะคะ มีค่าเท่ากับศูนย์ ซึ่งค่าของ a นะคะ จะแยกเป็นสองกรณีนะคะ คือ สี่ เอ ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ หรือ a ลบสอง เท่ากับศูนย์นะคะ กรณีที่หนึ่ง สี่ เอ ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับศูนย์ a จึงเท่ากับ หนึ่ง หารด้วย สี่ ใช่ไหมคะ แต่ a ของเรานะคะ คือ สอง กำลัง x นะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่คือ สอง กำลังลบสอง นั่นหมายความว่า x จะมีค่าเท่ากับลบสอง สำหรับกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง a ลบสอง มีค่าเท่ากับศูนย์ a จึงมีค่าเท่ากับสอง a คือ สอง กำลัง x มีค่าเท่ากับ สอง กำลังหนึ่ง สำหรับกรณีที่สองนะคะ เราจะได้ว่า x เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นนะคะ คำตอบของสมการในข้อหนึ่งนะคะ จึงมีสองคำตอบนะคะ นั่นคือ x มีค่าเท่ากับลบสองหรือหนึ่งนั่นเองค่ะ ไปดูข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองนะคะ มีลักษณะคล้ายคลึงกับข้อหนึ่งนะคะ โดยครูจะเปลี่ยนรูปโจทย์ให้กลายเป็น ห้ากำลัง x บวก ห้ากำลังหนึ่ง คูณกับ ห้ากำลังลบ x แล้วลบหก มีค่าเท่ากับศูนย์ ห้ากำลัง x บวกห้า คูณกับ หนึ่ง ส่วน ห้ากำลัง x ลบหก เท่ากับศูนย์ ห้ายกกำลังลบ x มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนห้ากำลัง x นะคะ นี่เราเปลี่ยนรูปให้ดูง่ายขึ้น จากนั้นนำห้ากำลัง x คูณตลอดนะคะ ซึ่งห้ากำลัง x นะคะ ไม่มีทางเป็นศูนย์นะคะ จึงเป็นตัวส่วนหรือเป็นตัวหารได้ นำห้ากำลัง x คูณตลอดได้ ห้ายกกำลัง x คูณกับ ห้ากำลัง x ซึ่งก็คือ ห้ากำลัง สอง x นั่นเอง บวกกับ ห้าลบหก นะคะ คูณกับ ห้ากำลัง x เท่ากับศูนย์จากนั้นนะคะ ครูจัดรูปใหม่นะคะ เช่นเดียวกันกับข้อที่แล้วเลยคือ ห้ากำลัง สอง x มีค่าเท่ากับ ห้ากำลัง x ทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง ลบหกคูณห้ากำลัง x แล้วบวกห้ามีค่าเท่ากับศูนย์ เราไปกำหนดให้ ห้ากำลัง x นะคะ มีค่าเท่ากับ a นะคะ จะได้จัดรูปง่ายๆเนาะ จะได้เป็น a กำลังสองลบหกคูณ a บวกห้ามีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ กลายเป็นสมการกำลังสอง แยกตัวประกอบได้เป็น a ลบห้า ใช่ไหมคะ คูณกับ a ลบหนึ่ง นั่นเอง นั่นหมายความว่า a ของเราจะแบ่งออกเป็นสองกรณีเช่นเดิมนะคะ จะได้เป็น a ลบห้า มีค่าเท่ากับศูนย์ นั่นคือ a มีค่าเท่ากับห้า a ของเราคือ ห้า ยกกำลัง x นะคะ จะได้เป็น ห้ากำลัง x เท่ากับ ห้ากำลัง หนึ่ง ดังนั้นกรณีที่ หนึ่ง x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ส่วนกรณีที่สองนะคะ a ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ a จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่ง a คือ ห้ากำลัง x หนึ่ง คือ ห้ากำลัง ศูนย์ เราจะได้ว่า x มีค่าเท่ากับ ศูนย์ สำหรับกรณีที่สองนะคะ ดังนั้นนะคะคำตอบของสมการในข้อนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ หรือ หนึ่ง นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อที่สามนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า พจน์ที่อยู่ฝั่งขวามือและพจน์ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ มีลักษณะที่มีความสัมพันธ์กันก็คือเป็นคอนจูเกตหรือว่าสังยุกต์กันนั่นเอง ดังนั้นในการทำฐานของเลขยกกำลังเนี่ยนะคะ ให้เท่ากันเราจะใช้คอนจูเกตหรือว่าสังยุกต์ช่วยนะคะ โดยการนำคอนจูเกตหรือว่าสังยุกต์นะคะ คูณเข้าไปในพจน์ฝั่งขวามือนะคะ ซึ่งคอนจูเกตก็คือรูทสามบวกรูทสองนั่นเองนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานำ เอ่อ ตัวเลขนะคะ คูณเข้าไปนะคะ เราจะต้องหารด้วยจำนวนที่เท่ากัน เพื่อไม่เป็นการเปลี่ยนโจทย์นะคะ ดังนั้นครูก็จะหารด้วยรูทสามบวกรูทสองด้วยนะคะ ซึ่งนักเรียนเห็นไหมคะว่าพจน์เนี้ยแท้ที่จริงเขาก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง หนึ่งเอาไปคูณกับพจน์ใดก็จะมีค่าเท่าเดิมเราไม่ได้เปลี่ยนโจทย์นะคะ ฝั่งซ้ายมือยังคงเหมือนเดิมก็คือรูทสามบวกรูทสอง ทั้งหมดยกกำลัง x นะคะ ฝั่งขวามือคอนจูเกตกันคูณกันนะคะ จะมีลักษณะเหมือนเอ่อผลต่างกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าสองลบหลังกำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับ สามลบสอง ก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ได้ฝั่งขวามือเป็น หนึ่ง ส่วนรูทสามบวกรูทสองนั่นเองนะคะ ครูเปลี่ยนรูป หนึ่ง ส่วนรูทสามบวกรูทสองเป็นรูทสามบวกรูทสองยกกำลังลบหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าเราสามารถทำ โจทย์นะคะ ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังฐานเท่ากัน จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับลบหนึ่งนั่นเองสำหรับข้อนี้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ นักเรียนลองดูโจทย์นะคะ แปดลบสองรูทสิบห้า ยกกำลัง สาม x ลบสอง เท่ากับรูทห้าบวกรูทสามส่วนสอง ยกกำลัง สิบลบสี่ x เราลองดูความสัมพันธ์ของพจน์นี้นะคะ นักเรียนลองดูนะคะ แปดลบสองรูทสิบห้านะคะ ครูสามารถเขียนใหม่เป็น ห้าบวกสามลบสอง คูณกับรูทห้า คูณกับรูทสาม ซึ่งสามารถจัดรูปใหม่ได้เป็น ห้าลบสองรูทห้า คูณรูทสาม แล้วบวกด้วยสาม ยังสามารถเปลี่ยนรูปใหม่ได้เป็น square root ห้ากำลังสอง ลบสองรูทห้า คูณกับรูทสาม สาม ก็คือรูทสาม ยกกำลังสอง นักเรียนเห็นไหมคะว่าความสัมพันธ์นี้คือ หน้ากำลังสองลบสอง หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเอง นั่นหมายความว่า แปดลบสองรูทสิบห้า สามารถเขียนใหม่ได้เป็นรูทห้าลบรูทสามกำลังสองนั่นเองนะคะ อ่ะ เมื่อเราทราบดังนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยน แปดลบสองรูทสิบห้า ให้เป็นรูทห้าลบรูทสามทั้งหมดกำลังสองนะคะ จะได้ว่า รูทห้าลบรูทสามยกกำลังสองและยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ลบสองอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีค่าเท่ากับ รูทห้า บวก รูทสามนะคะ ส่วน สอง ข้อนี้เราจะใช้คอนจูเกตเหมือนข้อสามนะคะ ก็คือคูณด้วย รูทห้าลบรูทสามเข้าไปนะคะ แต่ว่าคูณเข้าไปก็ต้องหารด้วยเช่นเดียวกันเพื่อที่ว่าไม่ได้ไปเปลี่ยนโจทย์นะคะ นอกนั้นเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะได้เป็น รูทห้าลบรูทสามทั้งหมดยกกำลัง หก เอ็กซ์ ลบสี่นะคะ ฝั่งขวามือนักเรียนลองดูนะคะ พจน์นี้และพจน์นี้เป็นคอนจูเกตกันคูณกันนะคะ คือผลต่างกำลังสองก็จะได้เป็น ห้า ลบสามนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับสองพอมีค่าเท่ากับสองปุ๊บนะคะ นักเรียนสามารถตัดทอนกับพจน์ด้านล่างได้เลยนะคะ นั่นหมายความว่าฝั่งขวามือเราจะได้เป็น หนึ่ง ส่วน รูทห้าลบรูทสามทั้งหมดยกกำลัง สิบ ลบ สี่ เอ็กซ์ นะคะ ฝั่งขวามือสามารถเขียนใหม่ได้เป็น รูทห้าลบรูทสามยกกำลังลบหนึ่งแล้วยกกำลัง สิบ ลบ สี่ เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งจะได้เป็น รูทห้าลบรูทสามยกกำลังลบหนึ่งคูณ สิบ ลบ สี่ เอ็กซ์ ก็คือลบ สิบ บวก สี่ เอ็กซ์ นั่นเอง ฝั่งซ้ายมือได้เป็น รูทห้าลบรูทสามยกกำลัง หก เอ็กซ์ ลบสี่ นักเรียนเห็นไหมคะว่าตอนนี้เราสามารถจัดให้อยู่ในรูปของฐานเท่ากันแล้ว นั่นหมายความว่า เลขชี้กำลังจะเท่ากันด้วยค่ะ หก เอ็กซ์ ลบสี่ มีค่าเท่ากับลบสิบ บวก สี่ เอ็กซ์ นะคะ สอง เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับลบหก เอ็กซ์ จึงมีค่าเท่ากับลบสามค่ะ ข้อนี้ลบสามนะคะ เป็นคำตอบของสมการนะคะ เรียนจะเห็นว่าตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ ที่ครูได้ทำให้นักเรียนดูนะคะ เราใช้ความรู้เรื่องสมบัติของเลขยกกำลัง การจัดรูปโจทย์นะคะ แล้วก็การแยกตัวประกอบนะคะ ช่วยในการแก้สมการก็สามารถที่จะได้คำตอบของสมการ แต่ตัวอย่างต่อไปนะคะ ที่ครูจะทำให้นักเรียนดูนะคะ ความรู้เหล่านั้นไม่เพียงพอที่จะทำให้เราแก้สมการได้นะคะ เราจะต้องใช้ความรู้เรื่องล็อกนะคะ มาช่วยในการแก้สมการ ตัวอย่างโจทย์บอกว่าจงหาค่า x นะคะ เมื่อเขากำหนดล็อกสองเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ และล็อกสามเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง มาให้นะคะ จงหาค่า x นะคะ ที่ทำให้สมการ สองกำลัง x มีค่าเท่ากับ สิบ เป็นจริง นักเรียนลองดูนะคะ โจทย์ข้อนี้เราไม่สามารถที่จะทำ สิบ และ สอง นะคะ ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่ฐานเท่ากันได้ ลักษณะเช่นนี้ล่ะค่ะ เราต้องใช้ความรู้เรื่องล็อกช่วยนะคะ ครูจะเทคล็อกฐาน สิบ เข้าไปทั้งสองข้างจะได้เป็นล็อกสองกำลัง x นะคะ ฐาน สิบ เท่ากับล็อกสิบ ฐาน สิบ นะคะ ใช้สมบัติของล็อกจะได้เป็น x log สอง มีค่าเท่ากับ log สิบ คือ หนึ่ง นั่นคือ x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน log สอง นั่นเองค่ะ หนึ่ง ส่วน log สอง นะคะ เป็นคำตอบของสมการนี้นั่นเอง แต่ถ้าเราต้องการนะคะที่จะได้ค่าประมาณนะคะ เราก็สามารถที่จะแทนค่า log สอง นะคะ ให้เป็นตัวเลข ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ได้นะคะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะคะจะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสามสองสองสอง นั่นเองค่ะคำตอบที่เราได้นะคะจะเป็นค่าประมาณของ x นะคะ แต่ถ้าเป็นข้อสอบนะคะ ข้อสอบประเภทนี้นะคะคำตอบมักจะติดล็อกนะคะ เพราะว่าการหาค่าประมาณเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะ ดังนั้นถ้าคำตอบติดล็อกให้นักเรียนพิจารณาผลลัพธ์ตรงนี้ค่ะ โดยสมบัติแล้วนักเรียนทราบแล้วว่า หนึ่ง ส่วนล็อกสองฐานสิบ สามารถเปลี่ยนค่าได้เป็นล็อกสิบฐานสิบ ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ หารด้วยล็อกสองฐานสิบนะคะ โดยใช้สมบัติการเปลี่ยนฐานล็อกจะได้เป็นล็อกสิบฐานสองนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ถ้าเราตอบแบบไม่ใช่ค่าประมาณนะคะ คำตอบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่นักเรียนจะพบเจอก็คือล็อกสิบฐานสองนั่นเองค่ะ เราไปดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองก็เช่นเดียวกันนะคะ เราไม่สามารถจัดให้สามมีค่าเท่ากับสอง ซึ่งจะทำให้ฐานเท่ากันได้ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ครูก็จะเทคล็อกฐานสิบเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ จะได้เป็นล็อกสามยกกำลัง x ลบสอง มีค่าเท่ากับล็อกสองกำลัง x บวกหนึ่งนะคะ ใช้สมบัติของล็อกโยกเลขชี้กำลังนะคะ ไปข้างหน้าจะได้เป็น x ลบสองคูณกับล็อกสามนะคะ มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งคูณกับล็อกสองนะคะ จากนั้นนะคะเราจะคูณล็อกสามนะคะ เข้าไปในวงเล็บนะคะ จะได้เป็น x ลบล็อกสามคูณกับลบสองล็อกสามนะคะ ฝั่งขวามือจะได้เป็น x ล็อกสองบวกกับหนึ่งคูณกับล็อกสองนะคะ ย้ายข้างพจน์ที่มีตัวแปรนะคะ ให้ไปอยู่ด้วยกันจะได้เป็น x ล็อกสามลบกับ x ล็อกสองนะคะ มีค่าเท่ากับล็อกสองบวกกับสองล็อกสามนะคะ ดึงตัวร่วม x ออกมากลายเป็น x คูณกับล็อกสามลบล็อกสองนะคะ มีค่าเท่ากับล็อกสองบวกสองล็อกสามนะคะ นั่นหมายความว่า x ของเราจะมีค่าเท่ากับล็อกสองบวกสองล็อกสามนะคะ แล้วก็หารด้วย ล็อกสามลบล็อกสองนั่นเองค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ค่าประมาณต่อเราก็แทนค่าล็อกสองและล็อกสามเข้าไปนะคะ จะได้เป็น ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ บวก สอง คูณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ หารด้วย ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ซึ่งจะมีค่าประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งสองเจ็ดแปด นะคะ มีค่าประมาณนี้นะ เจ็ดจุดหนึ่งสองเจ็ดแปด เนี่ยนะคะ เป็นคำตอบที่อยู่ในรูปค่าประมาณของค่า x นะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ ถ้านักเรียนไปเจอคำตอบในรูปแบบอื่น เช่นยังติดล็อกอีกนะคะ เราสามารถทำได้ตั้งแต่บรรทัดนี้เลยค่ะ ซึ่งจะได้ว่าตัวเศษนะคะจะเป็นล็อกสองนะคะ คูณกับ สามกำลังสองนะคะ ซึ่งก็คือ เก้า นะคะ หารด้วยล็อกสามส่วนสอง นั่นก็คือล็อกสิบแปดฐานสามส่วนสองนั่นเองค่ะ สำหรับข้อที่สามนะคะ ครูจัดรูปใหม่เป็น หกกำลัง x บวกด้วย หกกำลัง x นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบส่วนสาม หกกำลัง x บวก หกกำลัง x ซึ่งก็คือ สอง คูณกับ หกกำลัง x นั่นเอง ฝั่งขวามือนะคะ เป็น สอง คูณ ห้า นะคะ แล้วก็ส่วนสาม นำสองหารตลอดนะคะ ข้อนี้นะคะเขากำหนดล็อกสองกับล็อกสามมาให้ ดังนั้นเลขหกเนี่ยครูจะเปลี่ยนเป็น สอง คูณ สาม ยกกำลัง x นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ห้า ส่วนสาม จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่าเราไม่สามารถทำฐานของเลขยกกำลังนี้ให้เท่ากันได้ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเทคล็อกฐานสิบเข้าไปค่ะ เราจะได้เป็นล็อกสองคูณสาม ยกกำลัง x มีค่าเท่ากับล็อกห้าส่วนสามฐานสิบนะคะ ได้เป็น x ล็อกสองคูณสามมีค่าเท่ากับล็อกห้าลบล็อกสามฐานสิบใช่ไหมคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ครูจะได้เป็น x คูณกับล็อกสองบวกล็อกสาม ฝั่งขวามือครูจะได้เป็นล็อกห้าซึ่งล็อกห้านะคะก็คือสิบส่วนสองนั่นเอง ลบด้วยล็อกสาม x จึงมีค่าเท่ากับล็อกสิบลบล็อกสองลบล็อกสาม แล้วหารด้วยล็อกสองบวกล็อกสามนั่นเองค่ะ ถ้าเราต้องการหาค่าประมาณนะคะ เราก็แทนค่าล็อกสิบคือหนึ่งลบล็อกสอง ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ลบล็อกสาม ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง หารด้วยล็อกสอง ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ บวก ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ข้อนี้ x ก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์ จุดสองแปดห้าหนึ่ง นะคะ แต่ค่าคำตอบนะคะอยู่ในรูปของ log นะคะ นักเรียนก็สามารถพิจารณาได้ตั้งแต่บรรทัดนี้เลยค่ะ เราจะได้เป็น x นะคะ มีค่าเท่ากับ log ห้า ลบ log สาม หารด้วย log สองคูณสาม นั่นก็คือ log หก นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ log ห้าส่วนสาม ฐาน หก นั่นเองค่ะ ไปดูข้อที่สี่กันนะคะ โจทย์ให้หาค่า x นะคะครูจะเขียน e กำลัง สอง x นะคะ ให้เปลี่ยนรูปเป็น e กำลัง x ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ e กำลัง x ลบหก เท่ากับศูนย์นะคะ ข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าคล้ายคลึงกับข้อเดิมๆก็คือ เขาคือสมการกำลังสองนั่นเองนะคะ e กำลัง x นะคะ ถ้าเราแทนค่าให้เป็น a นะคะ ก็จะได้เป็น a กำลังสอง ลบ a ลบหก เท่ากับศูนย์ ซึ่งจะแยกตัวประกอบนะคะ ได้เป็น a ลบสาม a บวกสอง นั่นเองนะคะ แต่สำหรับข้อนี้เรามองออกแล้วครูจึงจะไม่เขียนสมมุติเป็น a นะคะ ครูจะแยกตัวประกอบเลย จะได้เป็น e ยกกำลัง x ลบสาม คูณกับ e ยกกำลัง x บวกสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ จะได้เป็นสองกรณี คือ e กำลัง x มีค่าเท่ากับสามนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือ e กำลัง x นะคะ มีค่าเท่ากับลบสอง ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ากรณีที่สองเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นเท็จแน่นอน เพราะอะไร เพราะ e ยกกำลัง x นะคะ ฟังก์ชัน exponential ใช่ไหมคะ ค่าของ e กำลัง x ไม่ว่าครูจะแทน x ด้วยจำนวนใดๆก็ตาม ไม่มีทางติดลบนะคะ นั่นคือจะเหลือแค่หนึ่งกรณีก็คือ e กำลัง x เท่ากับสาม เราไม่สามารถจัดเลขสามให้มีค่าเท่ากับ e นะคะ ได้ดังนั้นครูจะเทคล็อกฐานสิบเข้าไปจะได้เป็น log e กำลัง x ฐานสิบนะคะ เท่ากับ log สาม x log e มีค่าเท่ากับ log สาม x จึงมีค่าเท่ากับ log สาม หารด้วย log e ซึ่งมีค่าเท่ากับ log สาม ฐาน e นั่นก็คือ ln สาม นั่นเองใช่ไหมคะคำตอบของข้อนี้นะคะ x ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงนะคะ ก็คือ ln สาม นั่นเอง แต่ถ้าเราอยากหาค่าประมาณนะคะ เราก็ไปใช้กระบวนการในการหา ln สาม ซึ่งก็คือ log สาม ฐานสิบ หารด้วย log e ฐานสิบนะคะ log สาม มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ หารด้วย log e ก็คือ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม มีค่าประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เก้าแปดหก นะคะ สรุปอีกครั้งนะคะนักเรียนสำหรับการแก้สมการ exponential หรือว่าสมการที่มีตัวแปรเป็นเลขชี้กำลังนะคะ เราจะใช้สมบัติของเลขยกกำลัง การแยกตัวประกอบ การจัดรูปช่วยในการแก้สมการก่อน แต่ถ้าทั้ง สาม วิธีนี้นะคะ ไม่เพียงพอที่จะทำให้เราแก้สมการได้ เราก็จะอาศัยความรู้เรื่องลอการิทึมหรือว่าล็อกช่วยในการหาคำตอบค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ